ให้พวกมึงโปรโมทได้ไงวะ มีใครอยากเสนอแนะอะไรไหม
เอาเลยไหม ผมขอเสนอ
เสนออะไร อย่าใบ้
ว่า โอ้แม่งอะ ผมขอเสนอว่ากลุ่มนี้ควรให้ มีใน คิว แอนด์ เอ ใช่มึงทำไปแล้ว
ใช่ กูเพิ่งทำไป มึงจะให้ คิว แอนด์ เอ อีกแล้วเหรอ ขอใหม่
อ๋อแย่ คิว แอนด์ เอ ไม่น่า work ป่ะ งั้นเอางี้ไหม
เอาอะไร
มึงก็ทำวิดีโอเกี่ยวกับการโปรโมทไปเลยไม่ได้หรอแบบว่าโอ้ทุกคนมึงมึงทำวิดีโอเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วมันก็โปรโมทแล้วมันก็โปรโมทเหมือนคนอื่นเขาทำกันนะ แต่ว่า
ใช่
เอาล่ะ คือโอ้ล่ะวันนะวันนี้เราจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับ เอ่อการเอ่อจุดๆๆนะอ๋อแล้วใช่วันนี้เรามีกลุ่มแล้วนะในกลุ่มนี้ก็จะมีเพื่อนพี่แล้วก็ทุกๆคนที่ใจดีมั้ง อยู่ในกลุ่มนี้ถ้าน้องๆอยากเข้ามาคุยกันหรือมาทำอะไรก็ทำได้นะครับหรือจะโพสต์มีมโพสต์ภาพตลกๆก็ได้นะอะไรประมาณนี้มันก็พูดไปดิ
อืม ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่ แต่ แต่อะไรดีอะ อ่ะ แหมคนอื่นเสนอมาดิไอ้เหี้ย
มึงก็มึงมึงก็อันนี้ไง ดิ แบบ เออมึงก็อันนี้มึงก็ทำคลิปเหมือนไอ้ปันอะเหมือนไอ้ปันแต่ ถ้ามึงอยากถ้ามึงอยากให้ทุกคนแบบมีส่วนร่วมมึงก็ให้คนมึงตัดเป็นใช่
อือฮึ
มึงมึงก็ให้มึงก็เรียกคนหนึ่งมาแล้วมึงก็มึงก็บอกว่าให้คนนั้นอะพูดว่าโย่เว้ยโย่โย่โย่แบบมั่นใจแต่มึงเอาไปตัดเลยแบบมึงมึงก็พูดว่า เรามีดิสแล้วดิสมีคน มี แบบ
อืม
มีสมาชิกที่เป็นมิตรแล้วมึงก็ตัดเสียงพวกกูเข้าไปอย่างเงี้ยแต่กูขอไม่
โอเค แล้วคนสุดท้ายเรามีอะไรจะเสนอไหม
ไม่มีหรอกเขาเพื่อนกูอะ
เขาน่าจะ
อือหือ โอเค กูจะไม่เอาไอ้เหี้ยอะไรเสนอผมพวกมึงเข้าดิสหรอก กูแค่เออต้องการ แค่นั้นแหละ
ไอเดีย
เออ นั่นแหละไอเดีย ไม่มีอะไร
โอเคโพสต์ภาพ โพสต์ภาพถามผู้ว่า welcome อะไรจากนั้นก็เอารูปดิสใส่เข้าไปแค่นั้นจบ
โอ้ โอเค จบ จบคลิปนี้ ไปแยกย้าย